ที่ผ่านมาการขอใบอนุญาตเปิดโรงงานหรือรองอสี่ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้เวลาแรมปีในการตรวจสอบโดยคณะกรรมการกลั่นกรองทำให้แผนการลงทุนของนักลงทุนน้อยใหญ่โดยเฉพาะกลุ่มพลังงานทดแทนค้างเติ่งกว่า เก้าสิบ เรื่องไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกิจการพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมก๊าซธรรมชาติชีวมวลและชีวภาพซึ่งอยู่ในดุลพินิจการอนุญาตของ Regulator
รูปแบบตอนนี้เนี่ยของทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนแล้วนะครับวันนี้เนี่ยทางคณะกรรมการกิจการพลังงานเนี่ยคงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับให้มาสอดคล้องกับรูปแบบของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับที่จะเร่งรัดให้ใบอนุญาตทุกใบเนี่ยแล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันให้ได้นะครับ
ส่วนกลุ่มกิจการโรงแปรรูปไม้กรมป่าไม้จะพิจารณาตามพระราชบัญญัติป่าไม้เช่นเดียวกับกิจการโรงงานน้ำตาลทรายซึ่งกำหนดกรอบนโยบายชัดเจนว่าต้องมีพื้นที่ตั้งโรงงานห่างกันเกิน แปดสิบ กิโลเมตรซึ่งการปลดล็อกวิธีนี้สำนักงานอ้อยและน้ำตาลทรายต้องเสนอต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ แนวทางการลดกรอบเวลาในการให้ใบอนุญาตถือเป็นข่าวดีของผู้ประกอบการที่เฝ้ารอรองอสี่อย่างใจจดจ่อส่วนใหญ่บอกว่าการปรับลดเวลาจะช่วยกระตุ้นการลงทุนและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศรวมถึงการจ้างงานด้วย
ถ้าได้รับใบโรงงานใบอนุญาตเร็วปุ๊บเราก็สร้างได้เร็วสร้างได้เร็วแล้วก็รับรับงานได้เร็วเพราะนั้นพอรับงานได้เร็ว การจ้างงานก็จะเกิดขึ้นได้เร็วนะพอร่างงานเกิดได้เร็วปุ๊บมันก็จะกระตุ้นให้ ผู้ ผู้ใช้แรงงานมีมีงานทำมากขึ้นแล้วก็เป็นการกระตุ้น รายได้เข้าสู่เข้าสู่ภาคภาคภาคการใช้ในตลาด
ตอนนี้การขออนุญาตอุตสาหกรรมใหม่ทั่วประเทศมียอดขอตั้งเดือนมิถุนายนมากถึง สี่ร้อยสิบแปด โรงเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ ห้า เดือนแรกของปีนี้ถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการลงทุนรวม หกหมื่น ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน เจ็ดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นกิจการกลุ่มยานพาหนะและชิ้นส่วนยานยนต์ผลิตภัณฑ์โลหะผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์เครื่องดื่มปิโตรเลียมและพลาสติกโดยเฉพาะที่จังหวัดชลบุรี
ชิ้นส่วนยานยนต์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ พวกก่อสร้างครับพวกคอนกรีตครับ
พื้นที่ไหน
เอ่อ มากสุดคือศรีราชา นะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นบ้านบึงนะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นทางอำเภอหนองใหญ่นะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้เนี่ยการประกอบการในพื้นที่ชลบุรีเนี่ยจะต้องพิจารณาเรื่องผังเมืองเป็นหลักด้วยนะครับ
อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมยอมรับว่า หก เดือนที่ผ่านมายอดขอตั้งกิจการใหม่ลดลง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา เนื่องจากติดปัญหาทางการเมือง แต่เมื่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติเข้ามาบริหาร มิถุนายนเดือนเดียว มีมูลค่าการลงทุนของโรงงานใหม่ถึง หกหมื่น ล้านบาท
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมภัทร จึงกานต์กุลนะครับวันนี้เราจะคุยเรื่องของภาพรวมการประกอบกิจการโรงงานอุตสาหกรรมในบ้านเราซึ่งในระยะหลังตั้งแต่มีคสช.เข้ามาบริหารจัดการประเทศภาพรวมทุกอย่างดูดีขึ้นแต่ว่าก่อนหน้านั้นอุปสรรคต่างๆโดยเฉพาะการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐเรื่องของการออกใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่ารงสี่ที่หลายคนรู้จักกันดีหลายคนก็ทราบกันว่าเรื่องของการออกใบรงสี่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องความล่าช้าติดขัดในหลายประการณวันนี้คสช.กำลังให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาปฏิรูประบบการออกใบอนุญาตต่างๆเพื่อให้ผู้ประกอบการกิจการโรงงานอุตสาหกรรมนั้นได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับซึ่งทิศทางล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรวันนี้เราจะไปพูดคุยกับทางท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมคุณณัฐพล ณัฐสมบูรณ์อยู่ในรายการกับเราสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้เรื่องของใบรองอสี่เนี่ยมีปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายอยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังว่าปัญหาที่ผ่านมามันคืออะไรแล้วแนวทางในการแก้ไขตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับในอดีตที่ผ่านมานะครับกระบวนการการออกใบอนุญาตรองสี่หรือใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานนั้นเนี่ยจะมีขั้นตอนทั้งในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนนะครับ
ครับ ทำประชาพิจารณ์
ทำวิจารณ์ประชาพิจารณ์นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการเองเนี่ยต้องมีการยื่นเอกสารเอกสารพวกแบบแผนแผนผังนะครับเพื่อที่จะดูว่าโรงงานนั้นเนี่ยตั้งไปแล้วมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไหมนะครับมีระบบในการที่จะดูแลในเรื่องของน้ำเสีย
ครับ ครับ
กลิ่นนะครับหรือกากขยะอุตสาหกรรมหรือไม่นะครับนั้นที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่มีการตรวจสอบเอกสารและมีการตีกลับไปกลับมากันนะครับระหว่างผู้ประกอบการเองกับเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจสอบนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยก่อนหน้านี้จะมีคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งเราเรียกว่าคณะกรรมการกลั่นกรองการอนุญาตนะครับเป็นผู้ตรวจพิจารณาโครงการต่างๆในขั้น
ครับ ในขั้นแรก
ในขั้นสุดท้ายก่อนจะออกใบอนุญาตนะครับคือในอดีตที่ผ่านมานะครับ
อ๋อในขั้นสุดท้ายก่อนจะออกใบครับ
คนเข้าใจว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมเองเนี่ยเป็นผู้ออกใบอนุญาตทั้งหมดนะครับ
ครับ
แต่ในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยจะมีการตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองขึ้นไปชุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาตรวจสอบดูก่อนว่ากระบวนการต่างๆนั้นเนี่ยมีระบบต่างๆดีเพียงพอหรือไม่นะครับซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองเองก็จะมีการตรวจค่อนข้างจะเข้มนะครับเพื่อดูในทุกมิตินะครับก็จะมีการกำหนดเกณฑ์ต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่าตกลงแล้วเนี่ยกรมเองหรือทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเองเนี่ยควรจะต้องดูอะไรบ้างนะครับก็เลยทำให้มีการตีกลับไปกลับมานะครับระหว่างผู้ประกอบการนะครับกับทางหน่วยงานของรัฐอย่างเช่นสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดหรือกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นเวลาพอสมควรนะครับ
ครับ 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 พอสมควรนี่สำหรับผู้ประกอบการบางคนบอกเป็นหลายเดือนเลยซึ่งบางทีเนี่ยไม่ทันกับเรื่องของแนวโน้มธุรกิจของเขา
หลายเดือน ใช่ ใช่ ถูกต้องนะครับซึ่งอันนี้เป็นกระบวนการที่ทำให้ ทางกรมเองเนี่ยก็มองว่าถ้าเป็นปล่อยให้เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับจากที่คสช.มีนโยบายในเรื่องของการเร่งรัดในเรื่องของการออกใบอนุญาตเนี่ยวันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนกระบวนการใหม่นะครับได้มีการยกเลิกได้มีการเสนอท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยยกเลิกคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับก็ไม่มีคณะกรรมการกลั่นกรองแล้วซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยก็มีการวางหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับให้กรมมาปฏิบัตินะครับว่าจะต้องดูอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ทางกรมเองก็มีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนอยู่นะครับว่าตกลงเราต้องดูอะไรบ้างเพื่อ
คือไม่ต้องผ่านคณะกรรมการชุดนี้แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องผ่านคณะกรรมการชุดนี้แล้วคณะกรรมการชุดนี้ได้ยกเลิกไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
พอไม่มีคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับภาระในเรื่องของการออกใบอนุญาตเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาบทเป็นปกติก็คือมาอยู่ที่กรมโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับถ้าต่ำกว่าห้าร้อยแรงม้าเนี่ยออกที่จังหวัดได้เลยสำนักสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยสามารถออกใบอนุญาตได้เลย
เรื่องไม่ต้องส่งเข้ามาส่วนกลาง
ไม่ต้องส่งเข้ามาที่ส่วนกลางนะครับแต่ถ้าเกิดเกินห้าร้อยแรงม้าเนี่ยต้องส่งเข้ามาที่ส่วนกลางนะครับ
ครับ ครับ
นี่จากที่คสช.เข้ามาบริหารประเทศเนี่ย กรมเองก็มองว่าเอ๊ะเราจะปรับเปลี่ยนวิธีการยังไงดีเพื่อจะให้เกิดความรวดเร็วเมื่อก่อนนี้เราทำ
ให้เกิดความรวดเร็วโดยที่คำนึงถึงผลกระทบต่างๆอย่างรอบด้านด้วยใช่ไหมครับ
ดูคำนึงถึงผลกระทบใช่ครับเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนนี้เราทำในลักษณะของการ pre audit pre audit หมายถึงว่ามีการตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆมีการตีกลับไปกลับมาระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ประกอบการมีการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ในการวินิจฉัยว่าเรื่องนี้เหมาะหรือไม่เหมาะ
ครับ
นะครับฉะนั้นตอนนี้กรมเองปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับว่าเราทำลักษณะ post audit ได้ไหม post audit หมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดผู้ประกอบการยื่นเอกสารมาครบถ้วน
ครับ
นะครับเราเชื่อว่าสิ่งที่ผู้ประกอบการเองยื่นมาเนี่ยน่าจะมีความถูกต้องในระดับหนึ่งนะครับเราจะออกใบอนุญาตให้เลยนะครับจากเดิมเนี่ยกรอบเวลาเนี่ยเก้าสิบวันเนี่ย
ครับ
วันนี้เนี่ยท่านปลัด ตามนโยบายของคสชเนี่ยกำหนดใหม่ว่าสามสิบวันต้องให้เสร็จ
แต่สามสิบวันต้องยื่นเอกสารที่ต้องการให้ครบ
ให้ครบนะครับเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งเป็นสองขั้นตอนอย่างนี้นะครับ
ครับ
เรื่องการรับฟังความคิดเห็นผู้ประกอบการสามารถไปรับฟังความคิดเห็นก่อนหน้าได้เลยไม่ต้องมายื่นคำขอก่อน
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยต้องยื่นคำขอถึงจะไปรับฟังความคิดเห็นหรือไป ประชาพิจารณ์นะครับ
ท่านอธิบดีจะบอกว่าสมมติผมอยากจะเปิดโรงงานอุตสาหกรรมยังไม่จำเป็นต้องยื่นขอใบอนุญาตรองสี่ผมไม่ทำประชาพิจารณ์รอไว้ก่อนเลย
ครับ ไปทำไปใช้ก่อนเลยว่าประชาชนในท้องที่เนี่ยอยากได้โรงงานนี้ไหมเเ,
ครับ
เห็นด้วยไหมกับการที่มีโรงงานนี้ในพื้นที่พอรับฟังความคิดเห็นเสร็จไม่มีคนคัดค้าน
ครับ ได้เอกสารชุดนั้นมาปุ๊บ
ได้เอกสารชุดนั้นมาเอามายื่นประกอบกับคำขอใบอนุญาตตั้งโรงงาน
พร้อมกันได้เลย
พร้อมกันได้เลย
ครับ
ถ้าไม่เกินห้าร้อยม้าสิบห้าวันเสร็จที่สำนักงานจังหวัดนะครับถ้าเกินห้าร้อยแรงม้าไม่เกินสามสิบวันต้องเสร็จนะครับอันนี้
ทุกอุตสาหกรรมไหมครับพลังงานหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยมีมีอะไรแตกต่างรายละเอียดปลีกย่อยยังไงบ้างครับ
ครับต้อง จะมีจะมีรายละเอียดนิดนึงตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมเองเนี่ยดูเฉพาะโรงงานทั่วไปแต่ถ้าเกิดเป็นโรงไฟฟ้าทั้งหมด
ครับ
โรงไฟฟ้าทุกประเภทเนี่ยทางกรมเองเนี่ยมีหน้าที่เพียงแค่เสนอความเห็นไปยังคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือ regulator นะครับใบอนุญาตรองอสี่เนี่ยจะถูกออกโดย
อ๋อ
regulator
ถ้าเป็นเกี่ยวกับพลังงานโรงไฟฟ้าเนี่ย
ถ้าไปเกี่ยวกับโรงไฟฟ้า
regulator เป็นคนออก
regulator เป็นคนออกไม่ใช่กรมโรงงานอุตสาหกรรมเป็นคนออก
ไม่ใช่กรมโรงงานอุตสาหกรรม แต่ถ้าที่เหลือทั้งหมดเป็นของทางกรม
ที่เหลือทั้งหมดเป็นของทางกรมนะครับนี่
ก่อนหน้านี้คนอาจจะสับสนนะ
ก่อนหน้านี้คนสับสนนะครับนี่มีรายละเอียดปลีกย่อยนิดหนึ่งบางทีเนี่ยผู้ประกอบการบางรายเนี่ย ไปโดนหลอก
ครับ
นะครับว่า ซื้อที่ตรงนี้แล้วเนี่ยสามารถตั้งโรงงานได้เสร็จแล้วก็มาบอกว่าลงใบอนุญาตรองอสี่ไม่ออกแต่ปรากฏว่าผิดผังเมืองนะครับตั้งโรงงานไม่ได้
ผิดมาตั้งแต่แรกเลยคือตั้งโรงงานไม่ได้เลยสำหรับพื้นที่ตรงนี้อย่างนั้นเป็นต้น
ผิดมาตั้งแต่แรก อันนี้อันนี้ต้องเตือนผู้ประกอบการด้วยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเวลาจะซื้อที่ที่ไหนเนี่ยนะครับในการตั้งโรงงานเนี่ยต้องดูด้วยว่าตรงที่ตรงนั้นเนี่ยสามารถตั้งโรงงานได้ไหม
ฮะ ตรวจสอบผังเมืองก่อน
ต้องตรวจสอบผังเมืองก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกรมเองก็ออกใบอนุญาตไม่ได้เพราะผิดกฎหมาย
คือถ้าผิดเรื่องผังเมืองเนี่ยจะมาเร่งรัดยังไงก็ไม่มีทางออกให้ได้
นะครับ ก็ออกไม่ได้ครับเพราะผิดกฎหมายนะครับ
ครับ ทีนี้ผมถามท่านอธิบดีต่อนิดนึงฮะว่าถ้าเร่งรัดให้กระบวนการออกใบรองอสีเร็วขึ้นซึ่งผลส่งผลดีกับผู้ประกอบการทีนี้ชุมชนเองประชาชนที่อาจจะเป็นห่วงเป็นใยเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องผลกระทบของคนในพื้นที่เนี่ยอันนี้จะทำยังไงที่ให้ใบรองอสีเดินหน้าได้เร็วแต่ไม่เกิดผลกระทบในระยะยาวหรือว่าเป็นผลตามมาอันนี้เราจะป้องกันยังไงได้บ้าง
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทางคสช.เองมีความเป็นห่วงนะครับนอกจากเราอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการหรือนักลงทุนแล้วเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมผลกระทบที่มีต่อชุมชนโดยรอบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับอย่างที่เรียนคุณภัทรเมื่อกี้ว่าวันนี้เนี่ยหลังจากที่เอกสารครบถ้วนเนี่ยนะครับดูแล้วเอกสารไม่มีการปลอมแปลงนะครับไม่ติดผังเมืองเราก็จะมีการพิจารณาอนุญาตออกภายในสามสิบวัน
ครับ ให้ไปก่อน
ให้ไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำลักษณะของการ post audit post audit คือมีการตรวจสอบในภายหลังนะครับว่าตกลงแบบแปลนแผนผังที่เสนอมาเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีระบบบำบัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำเสียระบบในกำจัดในเรื่องของกลิ่นนะครับหรือการจัดการกากของเสียอุตสาหกรรมเนี่ยดีเพียงพอหรือไม่นะครับถ้าไม่ดีไม่เหมาะสมเราก็แจ้งให้ผู้ประกอบการเนี่ยสั่งแก้ไขปรับปรุง
ครับ มีเตือนก่อน
สั่งให้แก้ไขปรับปรุงนะครับถ้าไม่แก้ไขปรับปรุงเนี่ยก่อนเริ่มประกอบกิจการเนี่ยเราก็จะไม่อนุญาตให้เริ่มประกอบกิจการ
ครับ อื
นะครับมันผู้ประกอบการเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยทำดีทำถูกต้องมีระบบที่ดีแล้วเนี่ยท่านจะได้รับการอำนวยความสะดวกอย่างรวดเร็วนะครับทุกอย่างเสร็จภายในเวลาไม่เกินสามสิบวันแต่ผู้ประกอบการที่ไม่ดีนะครับอย่างที่ที่เป็นข่าวเมื่อสองสามวันนี้นะครับ
ม ครับ ครับ
ขออนุญาตไปแล้ว ไม่มีระบบอะไรเลยไม่
สร้างผิดแบบไม่ตรงตามที่ยื่นไป
สร้างผิดแบบนะครับไม่มีระบบกำจัดในเรื่องของกากตะกอนนะครับ
ครับ
อันนี้เราต้องสั่งปิดโรงงาน
เราก็จะไม่ให้เปิด
เราก็จะไม่ให้เปิดนะครับกระบวนการใหม่นี่คือถ้าไม่มีระบบที่ดีพอเราจะไม่ให้เปิด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ดีเนี่ยวันนี้ดำเนินการไปเลยครับรวดเร็วนะครับแล้วเราก็จะอำนวยความสะดวกให้ท่านแต่คนไม่ดีเนี่ยต้องแก้ไขก่อนก่อน
แสดงว่า ครับ
ก่อนที่จะเริ่มดำเนินกิจการ
แสดงว่าฟังจากแนวทางล่าสุดของทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือต้องการให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเดินหน้าขับเคลื่อนกันไปได้กลุ่มผู้ประกอบการเองก็ได้ใบอนุญาตรองอสีเพื่อให้เขาไปทำกิจการของตัวเองได้ไวขึ้นแต่ว่าชุมชนเองสิ่งแวดล้อมต่างๆต้องไม่ได้รับผลกระทบจากการเปิดโรงงานเหล่านั้นจะมีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
ออกใบอนุญาตไปแล้วก็ยกเลิกได้ถ้าเกิดทำผิด
ถูกต้องครับวันนี้เปิดง่ายก็ปิดง่ายเหมือนกันถ้าท่านทำไม่ดี
ใช่ไหมครับ ครับ
นะครับ
ภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่มีคสช.เข้ามาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วเหมือนกันเนี่ยนะครับทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรโดยเฉพาะในส่วนของผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมที่มายื่นขอใบอนุญาตบ้างครับ
ครับ ตัวเลขค่อนข้างชัดเจนนะครับในเดือนมิถุนายนทั้งเดือนนะครับหลังจากที่เรามีคสช.เข้ามาบริหารประเทศเนี่ย
ครับ
ความเชื่อมั่นของนักลงทุนกลับมานะครับตัวเลขการขอตั้งโรงงานใหม่ในเดือนมิถุนายนเนี่ยมีมูลค่าการลงทุนสูงถึง หกหมื่น ล้าน
ครับ
นะครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของ ห้า เดือนนะครับตั้งแต่มกราถึงพฤษภาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าล้านนะครับเติบโตร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการเองเนี่ยค่อนข้างมีความเชื่อมั่นนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการที่จะลงทุนขยายกิจการตั้งโรงงานใหม่รวมทั้งในเรื่องของการที่คอสอชอเองเนี่ยมาเร่งรัดกระบวนการต่างๆในการอำนวยความสะดวกวันนี้เนี่ยเรื่องต่างๆเนี่ยไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ครับมีอุตสาหกรรมไหนที่ทางหน่วยงานภาครัฐเองอยากจะประชาสัมพันธ์หรือว่าบอกให้ภาคเอกชนทราบเพื่อเตรียมที่จะเร่งผลักดันสนับสนุนเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
วันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมในเรื่องของชิ้นส่วนยานยนต์นะครับอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยยังเป็นเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมแนวหน้าของเมืองไทยนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยจริงๆแล้วอุตสาหกรรมที่เป็นการทำในเรื่องของการแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับหรืออุตสาหกรรมอาหารเนี่ยคิดว่าเป็นอุตสาหกรรมที่น่าจะเป็น
ครับ ครับ
flagship หรือเป็นธงนำของประเทศไทยได้ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าวันนี้ถ้าเกิดผู้ประกอบการคิดสนใจลงทุนวันนี้ภาครัฐอำนวยความสะดวกให้ท่านอย่างเต็มที่นะ
ครับ ครับถ้าอย่างนั้นท้ายที่สุดให้ท่านช่วยฝากอะไรถึงโดยเฉพาะผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมที่ตอนนี้ก็คิดว่าหน่วยงานภาครัฐน่าจะอำนวยความสะดวกให้มากขึ้นแต่ว่าต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรที่จะทำให้การเปิดโรงงานของท่านเนี่ยมีผลดีกับสังคมแล้วไม่เกิดผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมท่านฝากหน่อยครับเชิญ
ครับ วันนี้ต้องฝากเรียนผู้ประกอบการนะครับว่าถ้าท่านสนใจที่จะลงทุนนะครับสนใจที่จะตั้งโรงงานเนี่ยวันนี้เนี่ยกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่นะครับในเรื่องของการออกใบอนุญาตนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเป็นห่วงคือท่านต้องดูแลผลกระทบนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมผลกระทบที่มีต่อชุมชนโดยรอบด้วยนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการสั่งให้ท่านแก้ไขปรับปรุงหรืออาจจะต้องสั่งปิดโรงงานท่านได้นะครับนี้ฝากเรียนถึงพี่น้องประชาชนด้วยว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดโรงงานแห่งไหนนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยโทรมาที่สายด่วนของกรมโรงงานอุตสาหกรรม หนึ่งห้าหกสี่
ครับ
นะครับเราจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับเพื่อที่จะดำเนินการกับโรงงานที่ทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งห้าหกสี่นะครับท่านผู้ชมคือเบอร์ฮอตไลน์สายด่วนของกรมโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเองสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลประชาชนสามารถร้องเรียนถ้าหากว่ามีโรงงานไหนที่ทำผิดกฎหมายไม่ตรงตามใบอนุญาตต่างๆได้เพื่อให้ประเทศไทยนั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยต่อไปด้วยนะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วผมและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ